กบันทึกไว้ในแบบฟอร์มที่เจ้าหน้าที่เนี่ยจัดไว้ให้นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อทีมนำเสนอโครงการเสร็จสิ้นทั้งหมดแล้ว เราก็จะให้กรรมการได้พูดคุยหารือกันนะคะ แล้วก็จะนำเสนอความคิดเห็นในภาพรวมอีกครั้งในช่วงบ่ายนะคะ กิจกรรมของเราอาจจะมีการ present ยาวไปถึงบ่าย แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยจะมีการสรุปเคาะกันอีกครั้งหนึ่งว่าน้องๆควรจะไปปรับปรุงอะไรแล้วก็ทำอะไรกันอีกครั้งหนึ่งในท้ายที่สุดนะคะ และเพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะ ตอนนี้ทีมแรกที่จะนำเสนอของให้กับพวกเราได้รับชมรับฟังก็คือ ชื่อโครงการ Cooking Family นะคะ จากโรงเรียนเซนต์ฟรังซิสเวียคอนแวนต์ค่ะ แล้วก็พี่รถขออนุญาตให้ทีมต่อไปนะคะ รู้ตัวแล้วก็เตรียมตัวให้พร้อมเพื่อที่จะไม่เสียเวลากรรมการจนเกินไปนะคะ ทีมต่อไปก็คือ Quick Color นะคะ จากโรงเรียนสิรินธรจังหวัดสุรินทร์นะคะจำ number ตัวเองไว้นะจ๊ะ หมายเลขที่ 3 นะคะก็คือ Voice Search Contact และถ้า Cooking Family พร้อมแล้วเชิญค่ะ
ค่ะสวัสดีคณะกรรมการทุกท่านนะคะ หนูโสจิรัตน์ทันประทีปค่ะ ก็หนูมาจากโรงเรียนเซนต์ฟรานซิสเซเวียร์คอนแวนต์ผลงานชื่อ Cooking Family นะคะ ก็ในทีมของหนูที่มี 3 คนค่ะ พี่อีก 2 คนวันนี้ติดภารกิจมาไม่ได้ค่ะ ส่วนหลังจากที่หนูได้นำผลงานเข้าร่วมโครงการต่อกล้าให้เติบใหญ่นะคะ หนูก็ได้พัฒนาเกมของหนูเนี่ยลงบนพวกสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตนะคะ โดยผลงานของหนูเนี่ยเพราะเมื่อพัฒนาลงบนสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ตนะคะ ข้อมูลโดยสังเขปของหนูก็คือจะมีแบ่งออกมาเป็น 3 ส่วนค่ะในเกมของหนู ส่วนแรกเกมจะเป็นส่วนของ main course นะคะ main course เนี่ย main course ค่ะ มันจะเป็นเกมหลักนะคะ ที่มีขั้นตอนการทำอาหารแต่ละขั้นนะคะ ให้ผู้เล่นเนี่ยเล่นตามขั้นตอนแล้วก็แข่งกับเวลาค่ะ ส่วน Fun Stuff นะคะ จะเป็นการ random เมนูอาหาร แล้วก็ให้เลือกวัตถุดิบและวิธีการปรุง การจัดวางให้ถูกต้องกับภาพที่ random ค่ะ ส่วน VS Mode นะคะ ก็จะเป็นโหมดที่หนูเพิ่มมาเมื่อลงมาทำบนสมาร์ทโฟนนะคะ ก็ให้ผู้เล่นเนี่ยค่ะเล่นบนจอเดียวกัน 2 คน ก็คือแข่งขั้นตอนสั้นๆนะคะ แข่งกันที่ความเร็ว เน้นความสนุกในเรื่องของความเร็วแข่งกันเป็นหลักค่ะ ก็ความก้าวหน้าของหนูนะคะ ผลงานของหนูเนี่ย เมื่อได้เข้าร่วมเข้าค่ายนะคะ ก็มีการพัฒนาผลงานมาจนกระทั่งตอนที่มีพี่ๆทีมงานไปที่โรงเรียนของหนูนะคะ ไปเยี่ยมความก้าวหน้า ไปดูความคืบหน้าของงานหนูค่ะ ก็ตอนนั้นพวกหนูอะค่ะ ได้นำผลงานของหนูทดสอบกับน้องๆประถมปีที่ 3 ค่ะ ที่โรงเรียนของหนูให้น้องๆได้ลองเล่นนะคะ แล้วก็ดู feedback ว่าน้องเนี่ยมี ปัญหาตรงไหนเล่นตรงขั้นตอนไหนไม่ได้หรือว่า มีอะไรที่ควรแก้ไขปรับปรุงค่ะ แล้วก็ได้นำ Comment ของพี่ๆทีมงานนะคะ มาแก้ไขปรับปรุงเพิ่มเติมค่ะ ก็คือสิ่งที่หนูได้ทำไปนะคะ ก็จะมีเพิ่มความรู้เกี่ยวกับอาหารไทยในเกมค่ะ ก็จะเป็นใส่ว่า อาหารแต่ละอันเนี่ยมีความสำคัญยังไง หรือว่ามี ที่มาของอาหารแต่ละอย่างอย่างไรค่ะ แล้วก็เปลี่ยนวิธีการเล่นที่ยากค่ะ ที่น้องๆเนี่ยยังเล่นแล้วไม่ค่อยเข้าใจที่ยาก หนูก็มาแก้ไขให้มันมีวิธีการเล่นที่ชัดเจนแล้วก็ดูง่ายขึ้นค่ะ แล้วก็แก้ไขจุดบกพร่องของเกมนะคะ ก็คือเป็นบั๊กค่ะ ก็ที่เมื่อน้องๆเล่นแล้วก็พบเจอหนูก็นำมาแก้ไขปรับปรุงค่ะ รูปแบบการใช้งานของหนูนะคะ ส่วน main course เนี่ยค่ะ เมื่อเข้าไปแล้วก็จะเลือกตัวละครค่ะ ตัวละครแต่ละตัวเนี่ยความสามารถต่างกันทำให้เวลาเล่นอาหารแต่ละเมนูเนี่ยค่ะ ก็จะมีความยากง่ายที่ต่างกัน แล้วจากนั้นเราก็จะมาเลือกเมนูอาหารที่จะแข่งค่ะ ซึ่งเมนูอาหารเนี่ยมันก็จะเป็น เมนูอาหารไทยนะคะ เมื่อเลือกเข้าไปแล้วก็เริ่มเล่นเกมค่ะ จะเล่นตามขั้นตอนแล้วก็จะมีภาพแอนิเมชันที่บอกค่ะ แล้วก็ส่วนของ Fun Stuff ค่ะ ก็เนี่ยค่ะจะเป็นภาพด้านขวาจะเป็นภาพที่มีการ random การจัดวางการ random วัตถุดิบแล้วก็การปรุงด้วยนะคะ มาให้เราต้องปรุงแล้วก็จัดวางตามค่ะ แล้วก็ส่วนสุดท้าย VS Mode จะให้ผู้เล่นเนี่ยค่ะ เลือกจำนวนวัตถุดิบที่จะแข่งกันค่ะ แล้วก็เลือก การขั้นตอนที่จะแข่งค่ะ แล้วก็แข่งขันกันในเรื่องของความเร็วค่ะ ก็ส่วนปัญหานะคะของหนูก็จะเป็นเรื่องของเวลาเป็นส่วนใหญ่ค่ะ เพราะว่าทีมของหนูเนี่ยมี3คน ซึ่งหนูอยู่ชั้นม.5 ค่ะ แล้วพี่อีก2คนเนี่ยได้จบไปแล้วอยู่ชั้นปี1ทำให้เวลาการทำงานเนี่ยไม่ตรงกันค่ะ ก็พี่เขาจะอยู่ตอนนี้อยู่ปี1ก็จะมีกิจกรรมเยอะ แล้วก็เรียนหนักค่ะ ก็ทำให้ เวลาติดต่อกันทำงานกันก็ต้อง เวลาไม่ค่อยตรง ก็ต้องหาเวลาที่ตรง แล้วก็นัดมาเจอคุยกันยากนิดนึงค่ะ แนวทางการพัฒนาต่อของหนูนะคะ ก็จะแบ่งเป็น2ส่วน คือส่วนของโปรแกรมกับการโปรโมทค่ะ ก็โปรแกรมของหนูเนี่ยค่ะ ก็ หนูจะนำไปทดสอบกับกลุ่มเป้าหมายอีกครั้งหนึ่งค่ะ หลังจากที่หนูได้พัฒนามาแล้วนะคะ แล้วก็นำคำแนะนำที่ แล้วก็ข้อผิดพลาดต่างๆค่ะ มาแก้ไขปรับปรุง แล้วก็จะทำอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นการโปรโมทค่ะ ก็จะจัดทำวิดีโอโปรโมทโปรแกรมค่ะ
แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวโบขอให้ข้อมูลเพิ่มเติมจากคณะกรรมการทุกท่านนะครับว่าในวันนี้ที่เรามาฟังความก้าวหน้าของน้องๆนะครับเดี๋ยวเราจะช่วยไกด์น้องๆให้น้องๆประสบความสำเร็จเพิ่มมากขึ้นนะฮะไปในทิศทางที่ถ้าน้องจะไปสู่ business นะครับก็สู่ business หรือว่าถ้าเป็นภาคสังคมก็คือภาคสังคมไปหรือว่าถ้าภาคอุตสาหกรรมก็ในเชิงภาคอุตสาหกรรมไปนะครับประมาณนั้นคือพยายามให้ไอเดียน้องในการที่จะพัฒนาต่อยอดให้สำเร็จผลให้ได้ในระยะเวลาที่เหลือหลังจากนี้นะครับ มีคณะกรรมการท่านไหนจะ Comment ของผลงานน้องครั้งนี้บ้างไหมฮะ จริงๆน้องมีให้เล่นนะครับ ถ้าอยากลองเล่นได้ ลองเล่นดูก่อนได้ครับ
จำนวนตัวละครกับจำนวนเมนูอาหารนี่มีอยู่ประมาณเท่าไหร่อะคะ
ก็ตัวละครจะมี3ตัวค่ะเมนูอาหารก็ มีทั้งของคาวของหวานแล้วก็เครื่องดื่มก็มี9อย่างค่ะ
แล้วคาดว่าจะเพิ่มไหมคะ คือเมื่อสักครู่ที่ได้ฟังบอกว่าทีมงานปัญหานะคะว่าทีมงานเวลาไม่ตรงกันพี่ๆเขาขึ้นปีหนึ่งแล้ว อันเนี้ยเราได้ยินช้าไปเนาะจริงๆปีหนึ่งปีเนี้ยมีช่วงหยุดยาวตั้ง6 เดือนอ่ะก่อนหน้าเนี้ยเขาเพิ่งเปิดเทอมอ่ะ ตอนนี้จะแนะนำว่าให้พี่ๆทำไปก็ไม่ทันแล้วเพราะว่า มาเริ่มกันแล้ว น่าจะต้องเพิ่มอีกพอสมควรเลยเนาะเพราะจะให้เล่น2คนด้วยแต่มีตัวละครให้เลือก3ตัวเอง เมนู3อย่างเอ้ย9อย่างเองอะไรเงี้ย ค่ะ คราวที่แล้วมาก็เท่านี้ปะ
ค่ะก็หนูจะเป็นแก้ตรงที่ ข้อผิดพลาดของโปรแกรมเยอะอยู่เหมือนกันค่ะ
ค่ะแล้วก็เพิ่ม VS Mode
ใช่
คำถามพี่ง่ายๆเลยคือพี่เป็นคนที่ชอบทำอาหารอยู่แล้วส่วนตัวเป็นคนที่ชอบลงครัวตลอดทีนี้ พี่อยากจะรู้ว่าเวลาที่ น้องเลือก เลือกเลือกเลือก เลือก skill การทำอาหารอย่างเงี้ยอย่างสมมติว่ามันต้องต้มน้ำมันต้องหั่นผักอะไรอย่างเงี้ยคือ ใช้วิธีการลากบนสกรีนหรือเปล่าหรือว่าทำยังไงเอ่ย
ก็วิธีการเล่นของเกมค่ะก็จะเป็นขั้นตอนแบบอย่างการหั่นก็จะเป็นการถูเหมือนกัน
ก็หั่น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 
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าเกิดต้มน้ำล่ะ
ต้มน้ำหนูจะมีเป็นวิธีแบบเป็นเหมือนให้เป็นเกรดอะค่ะแล้วก็ให้กดปุ่มให้มันอยู่พอดีเกรด ที่หนูกำหนดไว้ค่ะ
โอ้ อืม คือพอดีพี่กำลังมองไปว่าถ้าเกิดเกมตัวเนี้ยมันสามารถสื่อสารกับคนแล้วก็ ไม่ใช่เชิงสื่อสารหรอกคือทำให้คนรู้สึกสนุกที่จะเล่นกับมันต่อไปอ่ะเออมันก็จะดีมากเลยคนมันจะติดง่ายมากเลยเช่นไอ้เกมหั่นผักอ่ะ จึ๊ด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 นั่งหั่นผักทั้งวันแบบคนนั่งผักทั้งวันไม่ทำงานอะไรเงี้ยเออ เราก็เอองงเหมือนกันว่าทำไมเขาถึงติด ยังไงลองวิเคราะห์พฤติกรรมตรงนี้นิดนึงก็จะดีมากเลย
ถามเพิ่มหน่อยนะ ถ้าจะเพิ่มอาหารหนึ่งเมนูใหม่เนี่ย ใช้เวลาทำนานป่ะ
ส่วนของโค้ดอะค่ะก็จะไม่ค่อยนานมากแต่ว่านานจะเป็นด้านพวกกราฟิกภาพอะค่ะเพราะว่าต้องไปเทียบกับของจริงนิดนึงอะค่ะ
ก็คือถ้าเกิดว่าเป็น action ที่มีอยู่แล้วพวกหั่นพวกต้มพวกอะไรเงี้ยก็คือใช้ได้เลย
ก็
ใช่ป่ะไม่ต้องเพิ่มโค้ดอะไรใหม่
ใช่ แก้นิดหน่อยเองค่ะ
ไปหนักตรงกราฟิก
ใช่ค่ะแล้วคือกราฟิกก็เป็นพี่ปีหนึ่งทั้งสองคนค่ะ
โอเคครับ
ก็ ผมว่าท่านอื่นคง Comment ไปหมดแล้วนะจริงๆแต่ดีใจฮะเห็นที่พูดถึงว่าจะเอาไป try ไปลองกับ ผู้ที่ใช้งานจริงอันนี้จริงๆจะเป็นคนที่ตอบโจทย์ได้ดีที่สุดเลยกลุ่มเป้าหมายนะฮะแต่อย่างที่คราวที่แล้วที่บอกว่าเอ๊ะตกลงใครจะเป็นคนเล่นก็ตอนแรกผมไม่รู้ไม่อยู่ในวงการนี้ก็เลยไปดูในเว็บหรืออะไรเกมทั้งหลายเนี่ยมันมีเกม cooking game เยอะมาก เข้าใจว่าคงมีกลุ่มบางคนที่เขาเล่น อะไรประมาณนั้นอันนี้ถ้าของเราเนี่ยแบบโฟกัสดีๆก็มันก็มีโอกาสนะฮะถ้านั่นแล้วก็อันนี้บอกว่าจะไป test เมื่อไหร่ฮะเห็นวางแผนไว้
คือมี test ไปแล้วรอบหนึ่งเอ๊ะสองรอบค่ะแล้ว
อืม feedback เป็นไงบ้างฮะ
ก็น้องก็เล่นเล่นแล้วก็บอกว่าสนุกอะนะคะแต่ว่า
อืม
มันจะมีบางขั้นที่ยากอะไรเงี้ยค่ะคือหนูก็เอานำมาแก้ไขแล้วก็คือจะไปลองอีกครั้งหนึ่งค่ะ
อืม อืม โอเค
มีท่านอื่นอีกไหมฮะ ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวขออนุญาตจบของน้องเท่านี้น้องไงฝากให้เก็บรายละเอียดจาก Comment กรรมการวันนี้ แล้วก็ไปพัฒนาต่ออีก 3 เดือนที่เหลือนะครับอ่ะโอเค